ให้ใส่ตรงนี้
อืม
อ๋อมีสองเครื่องบ่อ๋อจะใส่ขา
ค่ะ
ใส่ขาให้เจ้าไง
อ่ะ
อืม
งับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อย ถือก่อนแม่ถือขาก่อน โอเค
อ่า เมื่อคืนนี้นะคะ
อ่ะ เดินหน้ามานิดนึงเดินหน้ามานิดนึง
โอเคแล้ว
ก็ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็เก็บของอะไรเรียบร้อยเนาะได้รำก็ได้ดีใจนะคะ
อืม อืม
คือน้องลาล่าก็ขอเงินก็ได้ให้ไปแล้ว
อืม
อ่า แล้วที่นี้ก็อยู่ๆก็มีโทรศัพท์มาว่า แม่รู้ไหมว่า อ่า อ่า หลวง หลวงพี่ อ่า ช่างดำ
อืม
หลวงพี่ช่างดำน่ะ อ่า <coughs> มีคนเอาตีนเหยียบหน้า อ่า พระ อ่า
อืมทำรูปใช่ไหม
พระ เออ
อ่า
อ่า ที่เข้าตีนเหยียบแล้วเขาก็บอกว่า อะไรนะ หน้าส้นตีน พระหน้าส้นตีน
อืม
เอ้า ใครใครพูด
อ๋อ
ก็ไม่ ไม่ต้องรู้จักชื่อเขาหรอก เขาเอาเท้าเขาเหยียบเลยล่ะ เหยียบอ่า หน้าชะ
อ๋อ
อ่า พี่ อ่า หลวงพี่ช่างดำ เอ้า เหยียบทำไม ช่าง อ่า หลวงพี่ช่างดำไปทำอะไรให้เขา
อื
อืม
อ้าว ก็บวชไง
ม
โอ้โห มันเกิดผิดชาติจริงๆ ก็เลยขึ้นหัวข้อว่า ลืมแล้วโห
ถึงคนชั่วที่สุดในโลก
จะฝากไปถึงคนชั่วที่
อืม ฝากเออฝากถึงคนชั่วที่สุดในโลก
อ่า ชั่วจนไม่รู้ว่าเกิดมาไม่เคยเห็น
อืม
ทุกคนน่ะเห็นพระเห็นเจ้าหรือเห็นพระพุทธรูปก็ยังกราบยังไหว้
เขายกมือไหว้ใช่ไหม?
แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันเกิดมาจากไหน ก็เลยบอกว่าโอ้โห คนคนนี้สงสัยจะเกิดมาจาก อ่า ส้วมหรือเปล่า
อืม
คือ อ่า นอนอยู่ในส้วม มันเกิดมามันไม่รู้อะไรเลย มันก็พูดไปเรื่อย ก็เลยบอกว่า ป้าคำใสน่ะหอบท้องมาน่ะเก้าเดือน แล้วก็ถึงแม้ตอนนั้นจะทุกข์จะยาก แต่ป้าคำใสก็หาเงินหาทอง เลี้ยงเขาแบบทนุถนอม ลูกทุกคนเราก็รัก แต่เขานั้นเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วเขาไปทำอะไรให้
อืม
อืม
นะ ก็อยากถามก็อยากฝากถามด้วยว่า อ่า พระ อ่า ช่างดำนั้นไปทำอะไรให้เขา เขาถึงโกรธแค้นถึงขนาดว่าเอาเท้าเหยียบ ป้าคำใสก็เลยวิงวอนว่าสาธุนะคะ อ่า ป้าคำใสไปทำบุญทุกวัน ป้าคำใสก็อุทิศให้เพื่อนๆฝูงเพื่อนแล้วก็พ่อแม่แล้วก็เพื่อนทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้บุญหนุนนำ เพราะว่าบุญนั้นมันไม่หมดนะคะ คือให้ใครก็ไม่หมดคือให้เขาแล้วมันก็สะท้อนมา
อืม
แต่ผู้หญิงคนนี้ อ่าเหยียบ
อืม
เมื่อรับพรแล้วก็
หน้าพระ ก็เลยคิดว่า
อืม
คนคนนี้จะไม่ได้ดีคือป้าคำใสจะไม่ได้สาปแช่งใคร
อืม อืม ๆ
ก็อยู่กกอกก็สาปแช่งคนคนหนึ่ง
คุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะ
คนที่สองนะคะ
อืม
คนที่สองที่ป้าคำใสสาปแช่งนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างป้าคำใสพูดนั่นแหละ
อืม ก็เลยขึ้นไลฟ์เลยใช่ไหม?
<coughs> เออ ขึ้นไลฟ์เลยป้าคำใสก็สาธุ
อืม
เคยเห็นไหม <coughs> ปูมันถูกเผาไฟน่ะ ตีนมันหล่นหล่นอันนี้ก็ขอให้ฟ้าดินเป็นพยาน ถ้ามันขี่รถก็ขอให้อุบัติเหตุให้ขามันขาดข้างที่มันเหยียบหน้า
อืม หน้าพระ
หน้าพระ
อืม
<coughs> แล้วลงอ่าลงน้ำก็ขอให้จระเข้งับขามัน ให้มันขาดอย่าให้มันตาย อย่าให้มันเสียชีวิต
เออ
เออ
เพราะว่าเอาเท้าไปเหยียบหน้าพระ
<coughs> เออ พระก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไร เขาก็ปฏิบัติธรรม แล้วทำไมคิดได้อ่าอย่างนั้น
ใช่
คือทุกคนน่ะอิจฉาคนน่ะอิจฉาได้ แต่ให้อยู่ในใจไม่ใช่ว่าไปทำอย่างนั้น
อืม
คือทำร้ายจิตใจครอบครัวเขานะ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
เขาเป็นพระเป็นเจ้าแล้ว
พ่อแม่เออ
ใช่ไหม?
พ่อแม่เขาแล้วก็ญาติเขาเขาเจ็บใจ อยากถามหน่อยว่าทำอย่างนั้นแล้วมันได้ดีไหม ได้เงินไหม เออ สบายใจไหม
อืม
ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ ก็ขอร้องว่าอย่าไปทำอีก จำไว้ใส่เม็ดเลือดดำเลย อย่าไปทำอย่างนั้น เพราะว่าพ่อแม่เขาเสียใจ
อืม
ญาติพี่น้องเขาเสียใจ ก็อย่างที่ว่าฆ่าคนทั้งเป็นนี่แหละ
อืม แหละ
คือทำร้ายจิตใจนะคะ ไม่ใช่ทำร้ายร่างกายหรอก ทำร้ายจิตใจก็
เพราะว่าเขาอยู่ในผ้าเหลืองแล้ว
ใช่ เขาอยู่ในผ้าเหลืองแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาไม่ได้ทำผิด ก็เลยฝากไว้นะคะ
ขอบคุณแม่คำใสนะ ความเสียใจของแม่คำใสเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
ใช่
ก็เลยขึ้นไลฟ์เลยใช่ไหม ก็เลย คนดูกี่ร้อย
<coughs> ขึ้นไหลด้วยน้ำตา
ไลฟ์ด้วยน้ำตา แล้วคนดูกี่ร้อย
ใช่
ถึงได้เป็นหมื่น
ไม่รู้
ไม่ตอนที่เขาเข้ามาดู ตอนนั่งไลฟ์คนดูกี่พัน กี่คน
ตอนนั้นน่ะ
กี่ร้อย คนเข้ามากี่ร้อยคน
อ่า ห้าสิบคนแล้วก็หกสิบคน
แม่คำใสเล่าทั้งน้ำตา
ก็เลยเสียใจมาก
เพราะว่าเสียใจที่เขาทำกับพระดำเนาะ
เออ ภาคคนอื่นก็เสียใจแต่ว่ามาโดน
เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะเนาะ
ใช่ คือช่างดำเขาก็เคย อ่า ป่วยมาก่อน ป้าคำใสก็ไปขอวิงวอน
ให้เขาหายเนาะ
ปู่
ตอนนั้นเขาที่เขาเข้าโรงพยาบาลตั้งหลายเดือนน่ะเนาะ
เออปู่ปาริจิตโอ้ยดำเป็น
ตอนนั้นน่ะคิดว่าเขาจะเสียชีวิตแล้วตอนที่อยู่กกอกอะเนาะ
เออแล้วเขาก็กลับมาเออกลับมาแล้วเขาก็เป็นคนดี เขาไม่เคยพูดอะไรให้ใคร มีแต่สนุกสนาน แต่คิดได้ยังไงไปทำเอาเท้าไปเหยียบหน้าเขา
อืม เพราะว่าเขาเป็นพระแล้ว
นั่นแหละเขาเป็นพระแล้วคนธรรมดาก็อีกอย่างเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเสียใจก็เลยทนไม่ได้นอนไม่ได้ก็เลยขึ้นมาไลฟ์สด
อืม
ก็
แสดงความเสียใจกับแม่คำใสด้วยนะคะ กับพระดำด้วยนะคะ
ก็ พระองค์อื่นก็อย่าทำ เพราะว่าเขามีญาติมีพี่น้อง มีพ่อมีแม่มีลูก
ถึงแม่คำใสไม่ได้ดูลูกสาวก็ยังดูเห็นอีกเห็นไหม ยังมีคนเห็นอีกว่าเขาทำไม่ดีกับพระดำ
เหรอ
ก็ที่บอกเขาบอกแม่มานั่นไง
เออ นั่นแหละเขาเขาโทรมาเลย
ก็นั่นไง เออก็นั่นไง ก็เขาดูไง
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่
ที่ลูกสาวไปดูให้ใช่ไหม
อ่าเขาเออที่ลูกสาวเห็น แล้วก็
อืม
ขอบคุณมากเลย ป้าคำใสก็ระบายความแค้น
ทำไมเขาเข้าไปดูใช่ไหม ทำไมเขารู้จักเข้าไปดูให้อ่ะ
ไม่รู้ ก็เขาว่าอยู่ในเพจหรืออยู่ในอะไรนี่แหละ
เขาเลยโทรมาบอกแม่เลย เขาก็เลยเห็นเขาก็เลยโทรมาบอกแม่เลย
เขาก็โทรมาเออว่าแม่แม่ อ่า หลวงพี่ดำน่ะ เขาเอาเท้าเหยียบหน้า
อืม
เออ ก็เลยว่า โอ้โห ทำไมถึงทำกันได้ถึงขนาดนี้
โอเคแม่
จ้ะ
จบคลิป
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
นี่นะคะ แม่คำใสเล่าทั้งน้ำตานะคะ เอฟ ซี นะคะ คนเป็นแม่ก็เสียใจเนาะ พระไปบวชแล้วนะคะ
เสียใจ พระเขาบวชแล้ว
ตัดกิเลสแล้วนะคะ ก็ยังมีคนไปทำแบบนั้นนะคะ
ยังมีคนไปป่วนไป
ค่ะ
อ่า ว่าเขา นี่แหละคนเรา ทำได้ถึงขนาดนี้นะคะ แต่ก็อยากถามเขาว่าเขาทำเพื่ออะไร เพื่อเงินหรือเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เราก็ ไม่อยากพูดแต่มัน มันไม่สบายใจมันเสียใจคือเราเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย คนนั้นเขาไม่ได้เลี้ยงด้วย แล้วมันเรื่องอะไร ถึงเอาเท้าไปเหยียบหน้าเขานะคะ ป้าคำใสคิดมาแล้วก็แค้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่า เอฟ ซี ที่น่ารัก เอฟ ซี ที่ใจดี เอฟ ซี ที่มีจิตใจงดงามนะคะ สำหรับคนไม่ดีก็อย่ามายุ่งกับครอบครัวป้าคำใสเลย ขอให้ไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เรานี้ใจบุญสุนทาน คือเรารักทุกคนที่คิดดีทำดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาทำดีแล้วไปทำไม่ดีกับเขา ก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยค่ะ ฝากร้านป้าคำใสด้วยนะคะ